สวัสดีครับเพจเม่นแคระกำแพงเพชรนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการจับลูกเม่นการจับเม่นตัวใหญ่แล้วก็สอนวิธีการดูเม่นท้องว่าดูกันยังไงว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับ วันนี้เรามาดูสอนวิธีการแรกเลยแล้วกันนะครับสอนวิธีการจับลูกเม่นนะครับ ลูกเม่นเนี่ยจะต้องค่อนข้างระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าเขาไม่คุ้นมือเรา เราจะค่อยๆช้อนอย่างลักษณะนอนคว่ำแบบเนี้ย เราต้องเอาสิ่งกีดขวางออกก่อนแล้วก็จับเขามาค่อยๆค่อยๆจับเขาช้อนเป็นไปได้ใช้ถุงมือจะดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขนเม่นเนี่ยมันมีแบคทีเรียตัวไหนอยู่บ้าง หรือยิ่งคนยิ่งน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยโดนขนเม่นแทงเข้าไปแล้ว ก็อักเสบได้เหมือนกันเราจะค่อยๆช้อนด้านนี้เป็นด้านใต้ท้องของเขานะครับช้อนของเขาให้ตะแคงค่อยๆจับขึ้นมือเรามาอย่างนี้ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เม่น มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ อย่างตัวนี้ ค่อนข้างเชื่องนะครับเพราะปกติแล้วถ้าจับขึ้นมาแล้วจะขดนาน อันนี้เป็นลูกเม่นอายุประมาณ2 เดือนครับ ตอนนี้จะค่อนข้างเชื่องหน่อย จริงๆถ้าเรามีความชินแล้วเรามีความคุ้นเคยหรือว่าเม่นค่อนข้างเชื่องเนี่ยเราจับด้วยมือเปล่าก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่าเม่นที่เราเลี้ยงนั้นมีความสะอาดเพียงพอนะครับ ได้เวลาไม่รบกวนนานปล่อยลงไป ต่อไปเรามาดูเม่นตอนโตดีกว่าครับ เอาตัวไหนดี ตอนนี้กำลังกินน้ำเลย แอบดูสักนิดนึง อากาศร้อนๆครับต้องใช้วิธีนี้ แล้วกินธรรมดาไม่ได้ครับต้องเอียง รู้สึกว่ามีคนแอบมองหยุดกิน หยุดกินแลบลิ้น งั้นเดี๋ยวเราจะจับตัวนี้ขึ้นมาดูเลยอันนี้เป็นเม่นเป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นสีโนมอน ดูค่อนข้างห่วงตัวสักนิดนึงถ้าเม่นดุในลักษณะนี้ถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญเพียงพอเราอย่าไปรบกวนเขาจะดีกว่าครับเพราะเวลาเขากระตุกตัวขึ้นเนี่ย เราจะได้รับบาดเจ็บได้ อย่างตัวนี้เป็นเม่นพันธุ์โนมอนครับ อายุประมาณ5 เดือนครับแต่ว่าเป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว อันนี้ให้ไปแล้วเห็นอย่างนี้ให้ไปแล้วคอกหนึ่งนะครับ ถือว่าค่อนข้างเชื่องทีเดียวครับ ให้ความร่วมมือ อันนี้เป็นโนมอน ต่อไปเรามาดูเม่นที่กำลังท้องอยู่ดีกว่าครับลำดับต่อไปเป็น ผมจะพามาดูเม่นที่อยู่ระหว่างตั้งท้องนะครับเราจะมาดูว่าเขาท้องยังไงหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเม่นของเราเนี่ยดูยังไงเวลาท้องวันนี้มีคำตอบครับตามมาเลยครับ อันนี้เป็นเม่นที่ผมผสมพันธุ์ไว้ วิธีการผสมพันธุ์เม่นเนี่ยจับตัวเมียมาไว้ในรังตัวผู้นะครับ ประมาณ 10-15 วัน หลังจากนั้นค่อยแยกอันนี้เม่นตัวนี้ผสมมาแล้วประมาณ 10 วันครับ อันนี้คือชัดเจนเลยครับว่าเม่นท้องวิธี การนอนของเขาจะสังเกตได้ง่ายคือเขาจะนอนแผ่ คือเขาจะไม่ให้ท้องของเขาได้รับความกระทบกระเทือนอันนี้อย่ารบกวนเขามากครับเขาเริ่มหงุดหงิด อย่างตัวนี้เป็นเม่นท้องอันนี้ตัวผู้นี้จับได้แต่จะ นะครับจะค่อนข้างหงุดหงิดสักนิดนึงเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ คือ ไม่รบกวนมาก อันนี้ก็ เหมือนกันครับอันนี้เป็นเม่นตัวนี้เป็นพันธุ์แอปริคอต ซึ่งตั้งท้องแล้ว สังเกตดูง่ายๆคือ ก่อนนำมาผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะตัวเล็กกว่านี้มากครับแต่ตอนนี้เขาตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็อาหารที่ให้เนี่ยคือให้ปุ๊บก็หมดกินหมดเรื่อยๆ อันนี้กำลังกินน้ำอยู่ วิธีการผสมพันธุ์เม่นก็คือว่าเราจับตัวเมียเนี่ยมาใส่ไว้ในรังตัวผู้ แล้วก็ อย่าจับตัวผู้ไปใส่ไว้ในรังตัวเมียนะครับเพราะว่าตัวผู้เนี่ยจะโดนตัวเมียไล่กัดแต่ถ้าเอาตัวเมียมาใส่ในรังตัวผู้เนี่ยพอตัวเมียผิดกลิ่นปุ๊บเขาก็จะยอมตัวผู้แต่โดยดีเหมือนกับตัวผู้เป็นเจ้าถิ่น